กุญแจมันอยู่ที่ไหนอะ ใครเพิ่งบอกว่ามีกุญแจ ข้างล่าง ทุกอย่างจะดีเอง เอ่อ ไปช่วยเจน เจนหายตัวไป เอ้า เจน bye bye เจน เจนหายไปไหนอะ Where's the key to the room? I can't find it. ทุกคนช่วยพี่เดฟหน่อย <laughs> อยู่ที่นี่หรือเปล่า มันอาจจะอยู่ที่นี่ A contact list of people. Daily report. สมุดประการ I can't read that. อ่านไม่ได้มั้ง At the table. Which table? A contact list of people that Jane would probably go to. Okay, well, that's cool. Can I have it? Oh, objectives. Uh, uh, uh. Open Jane's room. Well, yeah, I'm trying. Bookshelf. This bookshelf? คุยเป็นแฟนของเจมส์เอ้า living room อ้าวเหรอ ไปเลย ไปเลย อันนี้ bookshelf นี่เหรอ อ่าฮ่าฮ่าเจอแล้ว เจอแล้ว ไป ไปเปิดเลย ไปเปิดห้อง บันไดอยู่ที่ไหนอะ ลืมไปแล้วอ๋อทีนี้ โคลตัน สวัสดีครับ คุณโคลตัน เป็นผู้จัดการไลฟ์ของพี่เดฟนะ สวัสดีครับ โคลตัน เป็นยังไงบ้างครับ โยเกิร์ตมันอร่อยหรือเปล่า เปิดดูสิ จะผิดเพลงได้ไง ว้าว เฮ้ย
เฮ้ยติม
มันเป็น flashback
เข้ามาทำไมเนี่ย
ทำอะไรอยู่
ไม่
ดึกแล้ว
อืมเขียนไดอารี่อยู่
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะออกไปเลยออกไปเลย
โอเคโอเค รีบมานอนแล้วกัน
คนนั้นเป็นแฟนหรือเปล่า
เฮ้ย นี่มันไดอารี่ของเจนนี่
อ่านดูสิ อ่านดูสิ เอ่อ อะไรนะ เหมือนอาการเราจะแย่ลงแล้ว อ้าว แล้วมัน เอ่อนะคิดว่า เอ่อ เดี๋ยวก็เห็นนั้น เห็นนี้ เอ่อ ตาปาด ตาฝาดเอาหนักมาก ตาฝาดเอาหนักมาก แปลว่าอะไรนะ เอ่อ หนักจนเราคิดว่ามีใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้านแล้วเหรอ บางที่ก็คิดว่ามีใครกำลังจะ อ่ะกำลังอะไรนะ กำลังจ้องมองเราอยู่ เอ้า <laughs> จากในบ้านทั้งกลาง เอ่อ ก็อ่านยากเนาะ handwriting มันก็อ่านยาก เอ่อ วันกลางคืนเลย เอ้า โอเค เอ่อ แถมรู้สึกแปลกๆกับบางสิ่งในห้อง เอ่อ ใต้บันไดอีกด้วย โอ้โห ห้องใต้บันไดมันห้องอันนั้นใช่ไหมครับ ห้องที่แถวๆนั้น โอเค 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 อ่า ให้ตายสิ <laughs> เอ่อ สักจะเป็นเอาหนักมากแล้วนะ ยายเจน ยายเจน เอ่อ ถ้าคุณดูแลดูแลตัวเองให้มากกว่านี้เพื่ออะไรติมสิ กดติม แล้วก็แปลกเนาะ เอ่อปนตัวเองในไดอารี่ซะไดอารี่ซะงั้น โอเค ไม่เคยเข้าใจแต่ไม่เป็นไร <laughs> ระวังบางลังบางลังนะครับ อะไรนะ จะมีผีอยู่ที่นี่หรือเปล่า โอ้ย สิ่งมันเปลี่ยนนิดหน่อยเนาะทุกคนกลัวมากตอนนี้ กลัวมากตอนนี้ กลัวมากตอนนี้จะปิดเสียงเสียงได้ไง Open Jane's room. I opened Jane's room. I already opened Jane's room. จะทำยังไงดีนะ ภาคต่อไปน่ากลัวอันนั้นพี่ <laughs> มาร์คัส อย่าบอกนะหาบันไดครับ อ้าว บันไดเขามีบันไดแล้วเนาะ บันไดอยู่ที่นี้ใช่ไหม คิดว่าไลฟ์สดนี้จะสามารถจบเกมได้ไหมครับ <laughs> ไม่ได้ ถ้ามันไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ไม่ได้มั้ง เกม เอ่อ น่ากลัวไหมครับ ก็น่ากลัวมาก บันไดอยู่ที่ไหนอะ จะไปทางนี้หรือเปล่า ใต้บันได อ๋อ ใต้บันไดเหรอ อ๋อ มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ เป็นห้องแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ
เจน
เจน เอ่อ อันนี้มันไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคน ทีนี้มันไม่ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ
เจน นั่นเจนเหรอ
This is not Hogwarts. Jane?
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
Jane? Find Jane, she might be here. Well, I don't think so. ไม่น่าจะใช่มั้ง เฮ้ย คนอะไรวะ มีอะไรที่นี่ไหม ก็ไม่มี สิ่งอัมปตุกรรม <laughs> ตลกอะ เราอยู่ที่ไหนอ่ะ ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์มัน มันเป็นอะไร แมลงสาบที่ไหนอ่ะ จะฆ่ามัน นี่มันเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์อีกครั้ง แต่เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ เฮ้ย อ้าวโอ้โหอันนี้มันเป็นบ้านลานาลานา เอฟ บี ไอ open up <laughs> เอ้ hello อ๋อนี่มันเป็นผู้ใหญ่ ฮัลโหลเราอยู่ที่สมุทรปราการใช่ไหมมีอะไรทีนี้ก็ไม่มีอ๋อเออ เบอร์อะไรครับทุกคน เบอร์อะไรครับ We'll try six eight one six eight one หกแปดหนึ่งไม่ใช่ It's so serious มันกวนเนาะเอ่อมันจะมีฉันต้องไปหาเลยหาเหล็กอ้าวเหรอต้องไปหาเหล็กอยู่ที่ไหนอะอยู่ในห้องนี้หรือเปล่าพี่ไม่หาในห้องเออเป็น puzzle ผมไม่ได้เก่งกับ puzzle เปิดเปิดเปิดไม่ได้ในห้องนี้หรือเปล่าหาเหล็กในห้องโอเคครับโอเคชุชมาอ๋อที่นี่นะที่นี่เหรอเอ่อบอกเลยว่าไม่เอ่อไม่โอเคจริงๆเอ่อครั้งนี้เรามันเรามั่นใจว่าเราเอ่อหลับสักมากเอ่ออะไรนะหลับหลับลึกมากแต่ทำไมเราถึงตื่นมาอยู่ในบ้านไม่เก่าเก่าบ้านไม้เก่าๆเออใช่ครับเอ่อแล้วเงาที่น่ากลัวบ้างเอ่อข้างนอกนั้นมันอะไรกัน ก็จริงเลย เราไม่เคยเห็นเอ่อเงาอะไรที่นั้นเงามันแปลว่าอะไรนะ เงามันแปลว่าอะไรนะ เออมันให้มันใหญ่โตขนาดนี้ shadow อ่าโอเคครับ ใช่ครับ shadow อ่าอ่ารู้แล้ว <laughs> เอ่อขนาดนี้มาก่อนเออแต่ครั้งนี้เราหลุดออกมาจากฝันเอง ตื่นขึ้นมาในห้องของเรา เออเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่ นั่นแหละสิสองพฤษภาคมสองพฤษภาคมสองพันสิบสามเหล็กมันอาจจะเป็นอะไรนะ Oh, shush dogs. อ๋อ another door เนอะไม่ใช่ This is where we came in ใช่ไหม Yeah, that's where we came in. Is there another door? ก็ไม่ใช่ของเจนในใน diary อ้าวเหรออ๋อตัวนี้หรือเปล่าอ่าตัวนี้อันนี้คืออะไรแน่ A wall written three different colored chalks conveying something. Well, this has got to be the number, right? อันนี้มันเป็นเหล็กไม่เหล็กใช่ไหม How many white ones are there? One, two, three, four, five, six. Six white ones. How many blue ones? One, two, three, four, five, six, seven, six, seven. One, two, oh, six, six, three, seven ใช่ไหมก็ง่ายดิ ง่ายดิเอ๊เก่งมากเลย <laughs> ฉลาดมากกว่านี้เนาะเอออันนี้อะไรอะเออฮัลโหลแมงมุมหรือเปล่าเอาฮัลโหล เฮ้ย เอ่อ มีอาหารหรือเปล่า เฮ้ย ไฟอันนี้มันคืออะไรแน่ ไฟแดงอันนี้ มีอะไรทีนี้ มีแม็กกี้ หนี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 จากนะอะไร โอ้ยหนีจากคนนั้นแน่เลยไปเลย ปิดแล้ว ปิด ปิดไม่ได้
สถานีข่าววิทยุกระจายเสียงท้องที่จังหวัดยโสธร
ทุกคน
ได้รับรายงานล่าสุดจากผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองยโสธรถึงการวางแผนการจับกุมกลุ่มนักซิ่งรถจักรยานยนต์ในเขตทางหลวงจังหวัดยโสธรโดยเบื้องต้นนั้นทางตำรวจรายงานว่าสามารถจับกุมนักซิ่งได้ไม่น้อยกว่าสิบรายแต่ยังมีนักซิ่งบางส่วนที่ยังคงหลบหนีการจับกุม
มันข่าวใช่ไหม
รวมถึงนายพิชัยมานะไพบูลย์ผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ขโมยรถจักรยานยนต์และเป็นหัวโจกในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในครั้งนี้ด้วยโดยความคืบหน้าต่างๆจะรายงานให้ทราบต่อไป
เอาเราจะจับเด็กเวรหรือเปล่าเราจะ
จบการ
เราจะจับเด็กเวร เฮ้ยทุกคนเครียดมาก เอ่อ Find Jane, she might be here. Okay, well that's sure. I don't think Jane is here, everybody. คิดว่า Jane ไม่น่าจะอยู่ที่นี้นะ ทุกคน เฮ้ยอันนั้นมันคืออะไรนะ โอ้โห อันนี้มันคืออะไรเนี่ย An oil dripped pillar. อ่า People believe this oil pillar, the spirit lives inside the spirit is suspected, blah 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 blah. Alrighty. That's uh that's cool. จะเปิดอันนี้ได้ไหม จะไปทางนี้ได้ไหม เออ อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับพี่น้อง กำลังกินอะไรอยู่ เออ His son is the one believed to be leading the robbery. Oh. What a naughty boy. Whoa, why is it spinning? Wrong key. Wrong key. ใช่ครับ มันเป็นผีนะ สวัสดีครับ เข้าไปนี้ดีกว่า เอ่อ โอเค what does this say? กูจะกลับมา เอ่อ จะทวงทุกอย่างของกูคืนแล้วเหรอ แปลว่าอะไรนะทุกคน <laughs> มันแปลว่าอะไรนะ กูจะกลับมา I'm coming back จะทวงทวงมัน เอ่อ ทวงมันแปลว่าอะไรนะ ทุกอย่างจะทวง everything ของ of mine up ก็ไม่รู้ โอเค I'm gonna give it my all. โอเค เข้าใจแล้ว เราจะประหยัดแบตเตอรี่นะ ต้องประหยัดแบตเตอรี่ ทวงคือจะมาเอา เอาขึ้น อ่า จะ จะคืนชีพใช่ไหม อ๋อ จะ take everything back โอเค เข้าใจแล้ว เฮ้ย โอเค buddy
ตัวอะไรวะ
<laughs> ตัวอะไรวะ เอ่อ wow. We're gonna move that again. <laughs> Run. What am I running for? I wanna see what it is. Hello? Hello? No, it's not there anymore. Uh, hey, Vance. Cool jacket, bruh. Titan. เออใช่ครับมันเป็น Titan เออมันเหมือน Titan ใช่ไหมเออ I guess we must need something from here ใช่ไหมเราต้องการอะไรจากห้องนี้ทุกคนเราต้องการอะไรจากห้องนี้หรือเปล่าโอ้ข้างนอก Hello? Anybody home? If I go all the way out here, the door's gonna close เนอะประตูมันจะมันจะปิดใช่ไหมครับ โอเค ไม่มีอะไร ชื่อพี่เปรต พี่เปรตเหรอ มีเพื่อนชื่อว่าเปรตเปรตเหมือนพี่ สวัสดีครับกัน Okay, we stuck in here now. We stuck in here now ทุกคน เรา ว้าเออ เออ ฮัลโหล อุ้ย เฮ้ย โอ้ย ดูผมแคนยาวเออเออรู้จักแล้วเนาะรู้จัก You are streamer You are a streamer <laughs> มันแค่มือสมัครเล่นนะ ไม่ได้เป็น pro pro strats yeah. เอ้า มี copier ด้วย <laughs> ทำไมอ่ะเออทำไมอ่ะเออเอ้ย wrong key.
ทั้งหลายพึงฟังไว้ การที่เรากระทำไม่ดีต่อคนอื่น ต่อบุพการีก็ตาม ต่อเพื่อนฝูงก็ตาม
อืม
ทำร้ายผู้มีพระคุณก็ตาม หรือแม้กระทั่ง ลักเล็กขโมยน้อย สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ชาวบ้าน พอตายไปก็ต้องเกิดเป็นสัมภเวสี เจ็บปวดทรมานแสนสาหัส แหวกว่ายวนเวียนไปตามกรรมที่เคยก่อ ไม่มีจบ มีสิ้น ญาติโยมทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินเสียงหวีดร้องยามกลางคืนมาบ้าง เพราะปากมันเองนั้นเล็กแหลม กินก็ไม่ได้
สาธุ
ดื่มก็ไม่ได้ หิวโหยวนเวียนทรมานทรกรรมอยู่เรื่อยไป ดังนั้นเนี่ยอย่าลิทำบาปทำกรรมกับใคร เพราะไม่อย่างนั้น ตายไป
โอเคครับ สาธุ สาธุ Why is everyone saying run?
Run one run where? ที่นี่หรือเปล่า ระวังแสงสีแดง โอเคครับ โอ้ย มันเป็นแบบ เอ่อ มันเหมือน เอ่อ upside down เนาะ <laughs> Stranger Things อะไรเงี้ย มันเหมือน the upside down นะ อ๋อ มันเป็นโรงพยาบาลเนาะ น่ากลัวมาก ไปที่นี้ได้ไหม ไม่ได้ ระวังพี่เบรตนะ โอเค เฮ้ย สวัสดีครับ ว้าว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 ใจเย็นๆนะ สวัสดีครับเบรตชื่อเดฟครับ มาจากออสเตรเลียครับ อยากจะเป็นเพื่อนกันครับ ไม่ต้องไม่ต้องเป็นแบบนี้นะ เราเป็นเพื่อนกันได้เลย อย่าโดนมัน เออเราจะหนีได้ยังไง อ้าว แซงหายแล้ววิ่งไป โอเคครับ จะรอ จะรอแสงสีแดง จะหายไป ใจเย็นๆเปรตไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น อย่าให้แสงสีแดงโดนเพราะมันจะเป็นคุณ เอาล่ะ เออ อันนี้มัน stealth mode. You're hiding behind the F F มันจะหายไปหรือเปล่า ใช่ครับคุณกันกำลังกินโซดานะ It hungry. แอบแสงสีแดงแล้ววิ่ง ทำไมมันเครียดขนาดนั้น Go เหรอ ว้าเอ้ยโตนแล้ว โตนแล้วเนาะทุกคนเราตายไปแล้ว เฮ้ออันนี้มันยากนิดหน่อยเนาะ